สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะมื้อนี้
ได้ครับ5-6 ตัวครับ
5-6 ตัวเนาะ เพิ่นใช้เหยื่ออะไรคะ
เหยื่ออีหลวงฟิชชิ่งครับ
เหยื่ออีหลวงฟิชชิ่งนะคะพี่ค่ะเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะมื้อนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ พอได้นะครับฝากเหยื่อโนเซฟด้วยนะครับผม
นี่ อ๋อเพิ่นมีเหยื่อมาใหม่นะ
เหยื่อโนเซฟนะครับผมครับ
โนเซฟ
ครับโนเซฟครับผม
โอเคโนเซฟนะคะ
ครับผมครับพอได้ปลานะฮะ
เอาพอได้ปลาเนาะ
นี่ฮะพอได้ปลาฮะให้ดูปลาเข้าๆนะ
เออนี่
ดูปลาเข้าๆนะ
โอ้ยังไม่ถึง
อืม
ชั่วโมงเองนะคะนะคะคุณป้อมนะคะคุณมีเหยื่อมาด้วยนะคะ
ครับผมเนี่ยฝากเหยื่อโนเซฟด้วยนะครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะดูผลงานกันตอนเย็นนี่แหละค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงคะ
อาจารย์ไทยโนเซฟนะครับ
โอเค
ครับผม
โนเซฟเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างมุมนี้
โอเคครับ
ได้เนาะ
ได้ครับ เกือบ10 ตัวแล้วครับ
เกือบ10 ตัวแล้วนะคะ มานบ่ล่ะเรามีโปรสาวสวยเรานะเพิ่นไม่เคยพลาดเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เพิ่นได้ปลาเยอะอยู่ประจำวันนี้เป็นไงบ้าง
เก้าหางแล้วค่ะ
เก้าหางแล้ว โอ้ถึงว่าเก้าหางนี่ก็พอละค่ะพากันกินเหล้ากินเบียร์ได้แล้ว
กินแล้ว ไม่พลาด เรียบร้อย
<laughs> นะคะ เพิ่นมานขนาดเด้อ ทีมงาน
ขนส่งซิ่ง
ขนส่งซิ่ง ครั้งแรกไหมเนี่ยที่มา
ครับผมครั้งแรกครับ
ครั้งแรก เป็นไงบ้างอีเดน นั่น เป็นไงบ้างคะอีเดน
มันครับผม
มาช้ากว่า
พอได้ มาช้าครับ
มาช้า ช้าหรือเร็วเราจะดูผลงานกันตอนเย็นนี่แหละค่ะนะ
สายครับ
มีอะไรฝากไหมคะ มีอะไรฝากไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
โอเค <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคมาด้วยกันเนาะทีมงาน
ครับผม
ขนส่งซิ่งเพิ่นวันนี้เพิ่นมาช้าหน่อยเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงจ๊ะ
สุดยอดครับ
สุดยอดนะเป็นไงได้กี่หางแล้วคะ
ครับผม ได้สองหางครับ
2 หางนะ
ครับผม
ยังมีเวลา
ครับผม
ลองดูค่ะลองดูไม่ถูกใจเปลี่ยนมุมเลยค่ะ2 เมตรห่างเพื่อน สวัสดีค่ะ โอ้ย
ครับ
เบิ้งขอเบิ้งเสือเพื่อนเนี่ย ลอยเมียมาไปตกป่าวะซ่าน
ครับ
เราก็สิหูย้อนข่อยไล่ได้อบัดนี้เด้อ
เพิ่นมานำครับ
ไล่สวดบ่โอ้ใครแน่อยู่เป็นยังไงคะ
สามหางครับครับ
3 หางนะคะเป็นไงอีเดนคะ
สุดยอดครับ
สุดยอด
บรรยากาศดีครับ
ขอบคุณหลายๆมากี่ครั้งแล้วคะนี่
ครับสุดยอด ผมก็มาเล่นเรืออยู่ครับ แต่ว่ามาบ่ได้ตกสร้างออก
ค่ะ อ๋อแต่ยังไม่มาโปรเนาะ
ครับ มานะครับ
โปรครั้งแรกเนาะ
ผมก็มาครั้งแรกครับ
ลองดูนะคะโปรครั้งแรกแต่เข้ามาประจำอยู่
ครับ
โอเค ยังไงคะมาแต่ใสคะ
มาจากกันทล่มครับ
กันทลม
ครับ
มาอีเดนกี่ครั้งแล้วคะนี่
สองครั้งแล้วครับ
2 ครั้งแล้วเป็นไงบ้างคะอีเดน
ดีครับดี
โอเคดีๆคุณอาจารย์ โอเค ดูซิว่าไหนกัน